สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้พบกับคุณครูธันย์สิตาจันทรกรเลิศยศนะคะ ในวิชาสุขศึกษานะคะสำหรับวันนี้ก็จะเป็นชั่วโมงแรกนะคะของภาคเรียนที่2นะคะ เนื่องจากสถานการณ์โรคติดต่อไวรัสโควิด-19 นะคะ ยังไม่ปลอดภัยสำหรับการเรียนที่โรงเรียนนะคะทำให้เราก็ต้องเรียนออนไลน์กันไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะเรียนเรื่องการมีสุขภาพกายที่ดีนะคะ สุขภาพกายก็คือสุขภาพร่างกายของเรานั่นเองนะคะสำหรับจุดประสงค์ของการเรียนรู้นะคะ ข้อที่ 1 บอกลักษณะของการมีสุขภาพกายที่ดี ข้อที่ 2 เสนอแนวทางปฏิบัติในการสร้างเสริมสุขภาพกายที่ดี ข้อที่ 3 เห็นความสำคัญของการมีสุขภาพกายที่ดีนะคะจากรูปภาพนะคะ เราจะเห็นว่าครอบครัวนะคะ คุณพ่อคุณแม่แล้วก็มีลูกๆ มานั่งรับประทานอาหารนะคะ ร่วมกัน กลุ่มคนในภาพมีสุขภาพที่ดีหรือไม่ นักเรียนสังเกตได้จากอะไร นักเรียนลองสังเกตจากรูปภาพสิคะ นักเรียนคิดว่ากลุ่มคนในภาพมีสุขภาพดีไหมคะ สุขภาพดีใช่ไหมคะ ยิ้มแย้มแจ่มใส รับประทานอาหารก็จะมีขนมมีผลไม้มีน้ำเปล่านะคะ คราวนี้เรามาดูค่ะนักเรียนสุขภาพดี หมายถึงความสมบูรณ์ของร่างกายและจิตใจ ไม่มีโรคและความบกพร่องทางร่างกายปัญญานะคะ สามารถอยู่ร่วมกับคนในสังคมได้อย่างมีความสุขนะคะ อันนี้คือสุขภาพดีนะคะ ก็คือต้องมีสุขภาพมีความสมบูรณ์ของร่างกายและจิตใจด้วยนะคะ ไม่มีโรคนะคะ ไม่มีความบกพร่องทางร่างกายนะคะ สามารถอยู่ร่วมกับคนในสังคมได้อย่างมีความสุขนะคะ นี่คือสุขภาพดีนะคะ นักเรียนมีวิธีการปฏิบัติตนเพื่อให้มีสุขภาพกายที่ดีอย่างไร นักเรียนลองคิดสิคะ เราจะปฏิบัติตนอย่างไรเพื่อให้มีสุขภาพกายที่ดี ก็คือมีร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงนั่นเองนะคะ ทำอย่างไรบ้างเอ่ย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ การปฏิบัติตนเพื่อสุขภาพที่ดีนะคะ อย่างแรกเลยก็คือเรื่องของการรับประทานอาหารนะคะ เราต้องรับประทานอาหารให้ครบทั้ง 5 หมู่นะคะ อาหารทั้ง 5 หมู่มีอะไรบ้างเอ่ย มีอะไรบ้างคะ โปรตีน คาร์โบไฮเดรต อะไรคะ ผักผลไม้ แล้วก็ไขมัน ใช่ไหมคะ นักเรียนล่ะคะ รับประทานครบไหมเอ่ย ต่อไปก็คือดื่มน้ำอย่างน้อยวันละ 8 แก้วนะคะ เป็นอย่างน้อย ถ้าใครดื่มมากกว่า 8 แก้วก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะ แต่อย่างน้อยเนี่ยเราต้องได้ ดื่มน้ำวันละ 8 แก้วนะคะ ออกกำลังกายหรือเล่นกีฬาอย่างสม่ำเสมอนะคะ การออกกำลังกายก็คือออกกำลังกายตามความเหมาะสมของช่วงอายุนะคะ แล้วก็สภาพร่างกายของเรานะคะ ออกกำลังกายต้องเน้นเรื่องของความปลอดภัยด้วยนะคะ ตามที่เราชอบตามที่เราถนัดนะคะ ต่อไปการนอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอนะคะ อย่างในวัยของนักเรียนเนี่ยควรพักผ่อนเป็นไงคะ 6-8 ชั่วโมงนะคะ ต่อไปขับถ่ายให้เป็นเวลาทุกวัน นะคะ ถึงแม้ว่าเป็นไงคะ บางคนอาจจะบอกว่าก็หนูไม่ปวด หนูยังไม่อยากถ่าย หนูก็เลยไม่ถ่าย 2 วัน 3 วัน 4 วันไม่ถ่ายเลย อันนี้จะเป็นผลเสียกับสุขภาพของเรานะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องค่อยๆฝึกนะคะ ถ้าเราไม่ปวดเราก็ลองเข้าห้องน้ำเราลองไปนั่งดูนะคะ ฝึกทุกวันทุกวันเดี๋ยวมันก็ขับถ่ายได้นะคะ เป็นเวลานะคะ ควรจะขับถ่ายทุกวันเพื่อสุขภาพที่ดีนะคะ ดูแลรักษาอนามัยของตนเองนะคะ เรื่องของความสะอาดต่างๆนะคะ ทั้งความสะอาดของร่างกาย ความสะอาดของอุปกรณ์เครื่องใช้เสื้อผ้าต่างๆนะคะ ก่อนรับประทานอาหารก็ล้างมือนะคะ ล้างมือก่อนรับประทานอาหารและหลังขับถ่ายด้วยนะคะ นักเรียนทำอยู่ไหมคะ ครูเชื่อว่านักเรียนทำอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะคะ ล้างมือก่อนรับประทานอาหารและหลังจากการขับถ่ายนะคะ นักเรียนจะได้มีสุขภาพที่ดีไม่มีเชื้อโรคเข้าไปในร่างกายของเรานั่นเองนะคะ การล้างมือ 7 ขั้นตอน นักเรียนเคยล้างแล้วใช่ไหม เคยไหมคะ ล้างมือ 7 ขั้นตอน ครูเชื่อว่านักเรียนเคยฝึกล้างแล้วนะคะ ก็คือขั้นตอนที่ 1ทำไมคะ ใช้ฝ่ามือถูกัน ขั้นตอนที่ 2 ฝ่ามือถูหลังมือแล้วก็ซอกนิ้วนะคะ ขั้นตอนที่ 3 ฝ่ามือถูฝ่ามือแล้วก็ซอกนิ้ว ขั้นตอนที่ 4 หลังมือถูฝ่ามือ ขั้นตอนที่ 5 ถูนิ้วหัวแม่มือโดยรอบด้วยฝ่ามือนะคะ ขั้นตอนที่ 6 ถูปลายนิ้วมือ ถูขวางฝ่ามือ ขั้นตอนที่ 7 ถูรอบข้อมือนะคะ ซึ่งนักเรียนอาจจะดูภาพประกอบจากในหนังสือเรียนก็ได้นะคะ อันนี้คือการล้างมือ 7 ขั้นตอนนะคะ โดยใช้สบู่ล้างมือนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เรื่องของสุขภาพกายการปฏิบัติตนนะคะ เป็นไงคะ การปฏิบัติตนง่ายๆ ใช่ไหมคะ เพื่อการมีสุขภาพกายที่ดีของตัวเราเองนะคะ สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะ ให้นักเรียน บอกการปฏิบัติตนของนักเรียนเนี่ยเพื่อการมีสุขภาพดีว่ามีอะไรบ้างที่นักเรียนปฏิบัติอยู่เป็นประจำนะคะ นักเรียนทำเป็นรูปแผนผังนะคะ แล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปส่งคุณครูในห้องส่งงานนะคะ สำหรับในวันนี้นะคะ คุณครูก็ต้องขอจบ ไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ